สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการจัดทำประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งอบต.กันนะครับ ในเรื่องของการจัดทำประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งเนี่ย มีขั้นตอนอย่างไร และเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องนำไปปิดประกาศที่ใดบ้าง และต้องส่งไปยังที่ใดบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ในการเลือกตั้งอบต.ที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2569 นี้นะครับ ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ในข้อ 16 เนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าเมื่อได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งแจ้งนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นก็ได้นะครับ แจ้งเพื่อจัดทำร่างประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งเขาจะมีแบบนะครับ เรียกว่าแบบสทพท 3/1 นะครับ ก็คือ อบต.เนี่ยเราจะต้องแจ้งนะครับ โดยการที่ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.เนี่ย สำรวจนะครับว่าสถานที่ใดเหมาะสมที่จะกำหนดให้เป็นหน่วยเลือกตั้ง เป็นสถานที่ในการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ แล้วก็แจ้งนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ทีนี้แจ้งไปแล้วนะครับ เพื่อให้เข้าไปดำเนินการจัดทำร่างนะครับ จัดทำร่างประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้ง เสร็จแล้วเนี่ยนำมาเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความเห็นชอบนะครับ เมื่อ เขาได้มีการพิจารณา เห็นชอบแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ร่างประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เราจะใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องประกาศตามมติของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วันนะครับ นี่คือขั้นตอนการจัดทำนะครับ ทีนี้เมื่อจัดทำและประกาศเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องไปติดประกาศที่ไหนบ้าง 1 เลยนะครับ จะต้องปิดประกาศเอาไว้ณที่ทำการขององค์การ บริหารส่วนตำบลที่ โดยให้เราติด ที่อบต.เนี่ยนะครับ ทุกหน่วยเลือกตั้งเลยทั้งอบต.เลยว่ามีกี่หน่วยก็ให้ติดทั้งหมดเลยนะครับ 2 ให้เราปิดประกาศเอาไว้ณที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง เฉพาะของแต่ละหน่วยเลือกตั้ง ก็คือนอกจากติดที่อบต.ติดที่อบต.นี่เราติดทุกหน่วยเลยนะครับ ส่วนการไปติดที่หน่วยเลือกตั้งให้เราติดเฉพาะหน่วยเลือกตั้งนั้นเท่านั้นนะครับ โดยทำเฉพาะข้อความของหน่วยเลือกตั้งนั้น นะครับตรงนี้การไปติดที่หน่วยนะครับ 3 ให้เราส่งให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจำนวน 1 ชุด 4. ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บไว้เป็นหลักฐานจำนวน 1 ชุดนะครับ ไปติดประกาศที่อบต.ติดทั้งหมดทุกหน่วยเลย1ฉบับนะครับ แล้วไปติดแต่ละหน่วยเลือกตั้ง โดยแต่ละหน่วยเลือกตั้งก็ใส่ข้อความเฉพาะหน่วยเลือกตั้งนั้นๆ เสร็จแล้วส่งให้สำนักงาน สำเนาส่งให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด 1 ชุด และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน 1 ชุดนั่นเองนะครับ